วันนี้จะพามาเพาะเมล็ดแตงกวาจ้าเพื่อนๆ ใช้ดินพีทมอสนะคะ ก็จะเพาะสัก ปลูกสักสามสี่แถวนี่แหละเพื่อนๆ ตอนนี้ก็เลย ไม่รู้จะพอหรือเปล่านะดินพีทมอสถุงหนึ่งนี่ น่าจะไม่พอถาดหลุมนะคะ ถาดหลุมหนึ่งเราจะเพาะสักสองถาดนะเพื่อนๆถาดหลุมนี้ประมาณร้อยยี่สิบหลุมค่ะถาดหลุมนี้ งามเหมือนกันนะคะดินพีทมอส เผื่อไม่พอใช้ดินปุ๋ยหมักด้วยนะ ผสม ลองใส่ดูก่อนนะคะถ้าไม่พอค่อยเอา ดินที่ผสมแกลบดำกับปุ๋ยหมัก ใส่ ใส่ไปเลย เห็นไหมดินที่วัดถุงหนึ่งใช้ไม่ได้ใช้ไม่ได้ ต่อถาดเลยนะคะ ถาดหนึ่งไม่ได้เลย แล้วก็ค่อนข้างแพงด้วยนะคะเพื่อนๆ ดินพิษมอสเนี่ยแพง ต้องประหยัด ใช้ดิน แกลบดำผสมปุ๋ยหมักด้วย เพราะว่าไม่พอนะเพื่อนๆอันนี้เราไม่ได้ร่อนออกเลยจริงๆต้องร่อนออกนะคะ เราจะปลูกแตงกวาเม็ดเล็กค่ะเพื่อนๆเอ้ยไม่ใช่เม็ดเล็กแตงกวาลูกเล็ก ไม่ใช่ลูกยาวๆนะคะอย่างนั้นเขาเรียกแตงร้านอันนี้เป็นแตงกวานะคะที่กินกับน้ำพริกกะปินะเพื่อนๆ นี่เมล็ดก็จะขาวจั่วเลย ใช้ซองหนึ่งเลยนะเพื่อนๆ ก็วางไปเลย วางไปอย่างนี้เลย ตอนแรกใช้วิธีเสียบอย่างนี้นะคะเอา หัวแต่บางทีก็เสียบผิดไม่รู้ด้านไหนด้านหัวด้านไหนด้านท้ายก็ เสียบผิด ก็เลยเอา อันนี้วางหรือยังอะ วางอย่างนี้ก่อนจะได้ไม่หลงเนาะ นี่ แล้วเราค่อยกดลงไปเดี๋ยวมันหลงไม่ใช่อะไรหรอก จะใช้ไม้กดลงไปนะคะกดลงไปไม่ต้องลึกเท่าไหร่นะเพื่อนๆ เพราะว่าดินไม่พอค่ะจริงๆเอาดินโรยกลบก็ได้แต่ดินพิษมอสเราไม่พอเนาะ นี่ นี่ กดอย่างนี้ โอเคเพื่อนๆเสร็จแล้ว เสร็จแล้วทีนี้เราก็ฉีดน้ำ เอาบัวมารดไม่ได้นะคะต้องฉีดใช้สเปรย์ฉีดอย่างนี้ น้ำเปล่านะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเม็ดเขากระเด็นออกแล้วเพื่อนๆเนาะ เราฉีดอย่างนี้ นี่ฉีดชุ่มๆหน่อย ลืมรดน้ำไม่ได้นะคะเพราะใส่ถาดหลุมนี่ ถ้าลืมรดน้ำแล้วก็เรียบร้อยเลย ต้องต้องขยันฉีดน้ำอย่างนี้ค่ะทุกวัน ได้แล้วร้อยยี่สิบต้นถ้าอัตราการงอกดีเนาะเพื่อนๆเนาะ โอเคค่ะเพื่อนๆคลิปนี้พามาเพาะเมล็ดแตงกวาใส่ถาดหลุมคลิปหน้าค่อยเจอกันนะคะชอบกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยคลิปนี้แค่นี้เลยค่ะบ๊ายบาย